กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับน้องๆ ถึงเวลาแล้วที่ได้รับความสนุกและได้ความรู้กับภาษาไทย ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ยังไงนอนห่มผ้าหรือเวลาจะออกไปไหนก็ใส่เสื้อหนาๆด้วยกัน สำหรับพี่ต่อวันนี้ก็อยากได้เสื้อสักตัวหนึ่ง นะครับ จะออกไปเที่ยว แต่ยังไม่มีเสื้อใส่เลย โอ้โห ตัวนี้จะเข้าไหมเนี่ย ไม่ได้ออกไปจ็อกกิ้งที่ไหน โอ้โห นี่ก็บางไป เออ ไปพบกันเลยครับกับครูหมึก
สวัสดีครับเด็กๆครับกลับมาในความสดใสร่าเริงกับครูหมึกนะครับเป็นยังไงบ้างสบายกันดีนะครับสำหรับเทปสั้นๆง่ายๆในวันนี้นะครับก็ทดสอบความเข้าใจของนักเรียนในเรื่องของภาษาไทยนะครับเป็นยังไงบ้างภาษาไทยแข็งแรงกันไหมครับคิดว่าคงแข็งแรงกันนะครับแล้วก็พยายามใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องในแต่ละครั้งที่เป็นคลิปสั้นๆตรงนี้นะครับทำให้เกิดความรู้สึกรักภาษาไทยยิ่งขึ้นนะครับวันนี้มีตัวอย่างในเรื่องของความรู้ง่ายๆนะครับเป็นความรู้ของภาษาไทยที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นเรื่องที่นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ง่ายและไม่ยุ่งยากเลยนะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างของคำนะครับเด็กๆครับในเรื่องของคำนี้เวลาคนไทยเนี่ยพูดอะไรแต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับการประกอบกันเป็นคำเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรในสมัยก่อนนะครับเพราะมีการปรุงแต่งของสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเป็นคำเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของสัดส่วนอยู่สี่ส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือพยัญชนะสองก็คือสระสามก็คือวรรณยุกต์สี่ก็คือเป็นเรื่องของตัวสะกดนะครับและห้าที่จะมีหรือไม่มีก็ได้นี่ก็คือตัวเรื่องของตัวการันนะครับแต่หลักๆแล้วจะมีสี่ส่วนด้วยกันเขาจึงเรียกว่าเป็นการผสมแบบสี่ส่วนนะครับเอาล่ะเด็กๆครับในเรื่องของคำนี้นะครับเขาบอกว่าก่อนที่เราจะมีการพูดกันสื่อสารในสังคมไทยเนี่ยนะครับ การจารึกเป็นตัวอักษรไทยเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงตั้งแต่มีการ พบศิลาจารึกนะครับสมัยนั้นเป็นสมัยที่เรียกว่ามีตัวอักษรเกิดขึ้นในภาษาไทยก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จักว่าโครงสร้างของคำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้สมัยพ่อขุนรามคำแหงเราก็จะไม่ได้ตัวนี้เกิดขึ้นมาก็เรียกว่าตัวพยัญชนะ ซึ่งพยัญชนะในภาษาไทยนั้นเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวด้วยกันหรือสี่สิบสี่รูปนะครับในตัวพยัญชนะเนี่ยครูหมึกก็ฝากไว้นะครับขอให้เราเขียนเนี่ยในปัจจุบันนี้เรามักจะเขียนตัวพยัญชนะไม่มีหัวนะครับหรือตัวถั่วงอกอ่านึกออกไหมครับอย่างบางคนเนี่ยเขียนเป็นลักษณะของตัวอย่างเงี้ยครับ โห ทำไมครับตัวสูงและตัวรีบแบนเป็นสลิมเลยนะครับหรือบางคนก็ชอบจะเขียนเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เขียนตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นไหม เป็นรามาเงี้ยนะครับโหตัวอักษรเขาเรียกว่าหัวไก่นะครับตัวอักษรก็ควรจะเขียนให้ทำไมครับ อ่ามีลักษณะของหัวให้เกิดความสวยงาม อ่าพระรามรามาจิตติ นะฮะอ่าตัวเนี้ยก็เขียนให้มันตัวที่ทำไมครับธรรมดา ไม่เขียนหัวใหญ่มากหรือไม่เขียนตัวที่มันทำไมฮะตัวรีบแบนนะครับจะทำให้เกิดความรู้สึก คำเนี่ยสื่อสารออกมาแล้วรู้เรื่องถ้าเราเขียนตัวอย่างเงี้ยครับอ่านเป็นคำรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมครับนี่ก็คือพยัญชนะก็ต้องให้ทำไมครับถูกต้องนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของสระนะครับ อ่าสระในภาษาไทยก็จำเป็นจะต้องเขียนเพราะมีสระสั้นกับสระยาวนะครับบางคนเขียนสระเนี่ยอย่างเช่นคำว่าอ่าพี่คำนี้ ไหมครับ เขียนบางทีเนี่ยตัวก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเขียนเป็นอย่างนี้ครับ เป็นสมัยนิยมไหมอ่านไม่รู้เรื่องไม่เป็นคำนะครับเพราะว่าอะไรครับไม่รู้การเขียนสระที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องของวรรณยุกต์ อ่าวรรณยุกต์ก็ถือเป็นลักษณะของพระเอกหัวใจของภาษาไทยเด็กๆก็เขียนโครงสร้างนี้ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ไม้โทก็ไม่รู้ว่าเขียนเป็นไม้โท บางคนสวัสดแค่นี้ไม่มีหัว นะครับหรือไม้เอก ก็วางไม่ถูกที่บางคนไปวางอยู่ตรงเนี้ยอ่าไปวางอยู่ตรงเนี้ยนะครับซึ่งผิด นะครับวางให้กึ่งกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะของการวางวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะครับนี่คือโครงสร้างส่วนที่สามส่วนที่สี่ก็คืออ่าตัวสะกด นะครับตัวสะกดที่อยู่ในภาษาไทยก็มีอยู่แปดแม่ด้วยกันนะครับก็ต้องใส่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเขียนพยัญชนะถูกเขียนตัวสะกดก็ถูกไปด้วยนะครับสุดท้ายนะฮะก็คือตัวการันอ่า เป็นส่วนที่ทำไมครับเป็นส่วนพิเศษขึ้นมาสรุปโครงสร้างของไทยโครงสร้างของคำไทยนะก็ต้องมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดและวรรณยุกต์ถือเป็นหัวใจของภาษาไทยนะครับเด็กๆครับนี่ครูหมึกในเรื่องนี้ก็อยากให้พวกเรานั้นทำไมครับเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องนะครับแล้วก็รู้โครงสร้างของคำว่าคำประกอบด้วยพยัญชนะสระวรรณยุกต์ตัวสะกดและเพิ่มขึ้นมาเป็นส่วนพิเศษก็คือตัวการันนะครับถ้าเขียนถูกโครงสร้างถูกเรารู้ว่าผสมว่าอะไร แล้วก็จะทำให้การสื่อสารไม่ผิดพลาดนะครับ เอาละฝากไว้ด้วยขอให้ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องทั้งการเขียนการพูดการอ่านแล้วก็การฟังนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนกลับมาพบกับความสดใสร่าเริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างสบายกันดีนะครับสำหรับความรู้นานาภาษาไทยที่เราจะมีให้กับนักเรียนนั้นมีอยู่มากมาย เป็นไงบ้างติดตามครูหมึกเป็นระยะระยะเลยนะครับ หวังว่าคงมีความรู้แล้วก็ควบคู่ไปกับความสนุกสนานที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกับนักเรียนและก็เกี่ยวข้องกับบทเรียนจริงๆเลยเป็นเรื่องของคำประพันธ์อ่าอย่าเพิ่งทำหน้าเบื่ออย่างนั้นสิครับคำประพันธ์นี้เป็นเรื่องความงามทางภาษาไทยจริงๆเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นขั้นสุดยอดของการประพันธ์ชื่อว่าร้อยกรองการที่นำคำต่างๆมาร้อยเรียงเนี่ยทางอุปมาอุปไมยของคำประพันธ์ไทยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเอาดอกไม้มาร้อยไปเรื่อยๆนะครับครูหมึกเคยให้นักเรียนได้ดูในเรื่องของคำกลอนไปแล้วใช่ไหมครับวันนี้จะมีส่วนของเรื่องของคำโครงคำโครงนี่ใช้ตัวอะไรเป็นตัวที่เป็นตัวควบนะครับหลายคนเนี่ยเขียนผิดเป็นโครงที่เป็นรอเรือไม่ใช่เลยนะครับจะใช้โครงที่เป็นลอลิงเราจึงอ่านว่าโครงถ้านักเรียนอ่านว่าโครงก็จะเป็นโครงเป็ดโครงไก่ไปถ้าเป็นโครงไก่ตอนนี้ก็ขายดีมากเลยใช่ไหมเพราะว่าเอาไปล่ออะไรครับไปล่อจระเข้นั่นเองนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าสัตว์ต่างๆนั้นก็ จะผอมมากๆเลยอาจจะไม่ผอมสะโอดสะโองเหมือนครูหมึกหรอกแต่จะผอมแบบเห็นซี่โครงเลยนะครับก็พ้องกับคำที่เป็นอยู่ในภาษาไทยนะครับดังนั้นความรู้ที่จะให้ในวันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนและคุณผู้ชมโดยทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้กับตัวเองเลยนั่นก็คือในเรื่องของโครงสี่สุภาพนะครับบางคนบอกว่าครูหมึกครับอ่ามีโครงสี่สุภาพมีโครงสี่ไม่สุภาพไหมครับไม่มีนะครับคำว่าสุภาพนั้นเป็นลักษณะคำประพันธ์ที่ปรากฏขึ้นในลักษณะคำประพันธ์ไทยนะครับอ่าเด็กๆอาจจะเคยเรียนรู้กันมาแต่วันนี้นะครับจะทำให้โครงสี่เป็นสิ่งที่นำไปใช้ได้ในสิ่งที่อยู่ในแบบเรียนและ อยู่ในลักษณะของการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ด้วยก็ได้นะครับอ่ะก้าวเข้ามาสู่ในเรื่องของโครงนะครับ คำโครงตัวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเว้นวรรคนักเรียนอาจจะอ่านว่าโคลงก็ได้จริงไหมฮะโครงหรือโคลงตัวนี้มันเป็นเรื่องของคำพ้องอะไรครับพ้องรูปเด็กๆเคยเห็นคำพ้องรูปไหมครับ อ่าพ้องแปลว่าอะไรครับ พ้องแปลว่าเหมือนกันต้องกันอ่าอย่างเช่นแม่ใจเราพ้องกันนะครับคำว่าพ้องรูปตัวนี้ก็คือรูปเหมือนกันแต่อ่านต่างกันเราจะอ่านว่าโครงก็ได้เราจะอ่านว่าโคลงก็ได้อ่าเขาจึงมีคำประพันธ์ว่าโค ลงเรือ เรือโครง เห็นไหมครับถ้าเราอ่านว่าโครงเรือเรือโครงมันก็ความหมายไม่ได้ฉะนั้นเราจะอ่านว่าโคลงเรือเรือโครงนะครับนี่คือลักษณะคำโครงที่ปรากฏขึ้นอยู่ในบทประพันธ์ไทยและบทประพันธ์ไทยที่ดูว่าเป็นการคลาสสิกมากๆเลยคือมาจากเรื่องลิลิตพระลอนะครับเด็กๆท่องได้ไหมครับในโครงที่ว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับอ่ะเราลองมาดูในเรื่องของเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันนะครับ เวลาที่เราจำคำประพันธ์นะครับเราก็จะต้องจำลักษณะฉันทลักษณ์ด้วยนะครับ อ่านี่คือบาทที่หนึ่งในโครงสี่อ่าอย่าเพิ่งง่วงเหงาหานอนกันนะครับลองดูก่อนนะเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียง ย่อม ยอยศใคร อ่าทั่วล่า นะครับสองเขือ พี่หลับไหล อ่าลืมตื่น หรือพี่นะครับอ่าสองพี่ คิดเองอ่า อ่าอย่าได้ ถามเผื่อนะครับนี่คือบทประพันธ์ที่ครูหมึกเคยให้เด็กๆหลายคนที่ครูหมึกสอนอยู่นะครับลองแปลอุ้ยแปลแบบสนุกสนานมากเลยบอกว่าเสียงที่เขาล่ำลือกันเนี่ยถึงใครก็ตามมีมะเขืออยู่สองลูกมัวแต่หลับอยู่นะครับเลยไม่รู้ว่าเขาพูดถึงถามเรื่องอะไรตายพอดีนะฮะไปแปลแบบนั้นสองเขือตัวนี้คือเป็นภาษาอีสานไม่ใช่ <laughs> เป็นภาษาเหนือนะครับทำให้รู้ว่าเป็นภาษาถิ่นด้วยนะครับเด็กๆถ้าจำโครงแม่แบบตรงนี้ได้สบายเลยในเรื่องของฉันทลักษณ์ก็เป็นเอกเจ็ดโทสี่นะครับก่อนอื่นก็ต้องจำโครงตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับและจะทำให้การเรียนของนักเรียนนั้นสบายมากในเรื่องของโครงสี่การอ่านทำนองเสนาะก็ไม่ยากเลยนะครับเราขึ้นเป็นทำนองธรรมดาไปเลยนะครับเสียงลือเสียงเราอ้างอันใด พี่เอ๋ยเสียงยอมยอยศใครทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอาอย่าได้ถามเพื่อ อ่าเป็นไงครับลักษณะแบบนี้ไม่เชยใช่ไหมลองไปใส่ทำนองดูแล้วจะรู้ว่าสนุกนะครับสำหรับการเรียนในแต่ละครั้งขอให้เด็กๆมีความตั้งใจนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับสำหรับเสื้อตัวนี้ใส่แล้วดูดีไหมครับ ยังไงถ้าอยากเจอกันอีก ติดตามได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ สนุกและได้ความรู้กับครูหมึกนะครับ พบกันใหม่ที่ Next Station นานาภาษาไทย